เมื่อเร็วๆนี้นะครับกองทัพเรือได้ปล่อยวิดีโอของเอ่อเครื่องบินแบบ fokker F ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งติดตั้ง จรวด Harpoon แล้วก็เป็นการฝึกโหลด Harpoon แล้วก็ใช้งาน Harpoon โดย Harpoon เนี่ยเป็นจรวดนำวิถีต่อต้านเรือรบนะครับซึ่งมีขีดความสามารถในการติดตั้งทั้งบน เอ่อเรือรบแล้วก็บนอากาศยานได้แต่ว่ากองทัพเรือเนี่ยมีทั้งสองแบบเลยก็คือแบบติดตั้งบนเรือรบแล้วก็ติดตั้งบน Fokker F ยี่สิบเจ็ด ลำนี้ซึ่งเป็นเครื่องบินโจมตีทางทะเลโดยสามารถที่จะทำการค้นหาเป้าหมายแล้วก็ยิงจรวดจากทางอากาศได้ครับผม ปกติเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับภาพการฝึกโหลดจรวดแบบนี้ซึ่งวิดีโอที่ปรากฏเนี่ยก็เป็นการโหลดจรวดแบบ เอ ที เอ็ม แปดสิบสี่ เอ นะครับซึ่งอันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นลูกฝึกนั่นเองลูกฝึกก็คือมันจะไม่ได้มีการปล่อยออกมาจริงหรือก็ไม่ไม่ไม่ได้มีหัวรบจริงแต่ว่ามีระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับลูกจริง ส่วนมากแล้วก็จะใช้ในการฝึกการทำการโจมตีแล้วก็ฝึกในการใช้งานโดยไม่ต้องสูญเสียลูกจริงไปนะครับ ก็ภาพนี้เราจะเห็น Operator Console ด้านในของ F ยี่สิบเจ็ด ด้วยซึ่ง Fokker เนี่ยมีเรดาร์ตรวจการค้นหาเป้าหมายถ้าเราจะจริงๆถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยนะครับ ตุ่มๆดำๆด้านล่างเครื่องเนี่ยก็คือเรดาร์ค้นหาเป้าหมายที่ติดตั้งแล้วก็โอเปอเรเตอร์ก็จะทำงานโดยการค้นหาเป้าหมายโดยใช้เรดาร์ แล้วก็จ่ายเป้าไปให้กับพนักงานใช้อาวุธทำการพิสูจน์ทราบแล้วก็ทำการยิงต่อไปอันนี้คือเรดาร์ที่ค้นหาเป้าหมายนะครับผม นอกจากนั้นเรายังเห็นการใช้กล้อง FLIR แล้วก็กล้องตรวจการนะครับซึ่งอันนี้เราก็เพิ่งทราบกันเหมือนกันว่า เอ่อ F ยี่สิบเจ็ด เนี่ยสามารถใช้กล้อง FLIR แล้วก็กล้องตรวจการได้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยมีขีดความสามารถนี้น่าจะเป็นการปรับปรุงขึ้นมาภายหลัง การฝึกทำการยิงก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันคือการฝึกการค้นหาเป้าหมายแล้วก็เอ่อเริ่ม sequence การยิงนั่นเองเพราะว่าจรวดเนี่ยมันไม่ได้พุ่งออกไปจริงๆอยู่แล้วแต่ว่าการฝึกแบบนี้มันก็จะให้ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์รวมถึงมี process ในการทำการยิงเนี่ยเหมือนกับการยิงจริงทุกประการครับผม ที่ผ่านมาเราพูดกันถึงเรื่องการจัดหาอากาศยานทดแทน F ยี่สิบเจ็ด แบบนี้นะครับซึ่ง หนึ่งในตัวเลือกที่จะทดแทนได้เนี่ยก็คือการจัดหาอากาศยาน เอ็ม พี เอ ซึ่งกองทัพเรือเนี่ยตั้งงบประมาณเอาไว้ในการจัดหาสามลำ โดยงบประมาณราว สองพัน กว่าล้านเนี่ยจริงๆไม่ได้เยอะเลยแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการเปิดบิดขึ้นมาทีแล้วแต่ว่าล้มลงไปเนื่องจากว่าไม่มีใครสามารถมายื่นได้เนื่องจากว่างบประมาณมันต่ำมากเกินไป การจัดหาอากาศยาน เอ็ม พี เอ แบบใหม่จำนวน สาม ลำเนี่ยเราสามารถที่จะรวบรวมภารกิจอื่นๆของอากาศยานแบบอื่นเข้ามาอยู่ในอากาศยานแบบเดียวกันได้ เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีก็พัฒนาไปมาก เครื่องบินลำเดียวแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยสามารถรวบรวมภารกิจหลายภารกิจได้ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่า ฟอกเกอร์จะค่อนข้างเก่านะครับ แต่ว่าเราคิดว่าตัวเลือกที่ทดแทนเนี่ยก็ยังพอมีในอนาคต เพียงแต่กองทัพเรือเนี่ยยังไม่สามารถที่จะจัดหาทดแทนได้ แล้วก็ bid ก็ล้มไป แล้วก็กองทัพเรือเนี่ยก็เอา งบประมาณในการจัดหา เอ็ม พี เอ เนี่ยไปใช้งานในการจัดหาอย่างอื่นแล้ว เช่น ยู เอ วี หรือว่าจรวดต่อสู้อากาศยาน เราก็เลยต้องรอดูกันต่อไปว่าโครงการ เอ็ม พี เอ เนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่ เพราะว่าปีงบประมาณ สองห้าหกห้า เนี่ยก็มีโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งที่รออยู่ก็คือโครงการจัดหาเรือดำน้ำซึ่งต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก และโครงการจัดหาเรือดำน้ำเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าดูดงบประมาณจากโครงการอื่นออกมาแทบทั้งหมด กองทัพเรือเนี่ยก็หยุดต่อเรือที่เป็นเรือตรวจการในประเทศไปเลย แล้วก็ หยุดการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นมาทุ่มกับการจัดหาเรือดำน้ำอย่างเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าเรือดำน้ำผ่านไปได้เนี่ยเราจะมีสภาพงบประมาณที่ค่อนข้างตึงตัวอย่างเงี้ยไปอีกสัก สามสี่ ปี แต่ว่าถ้าเรือดำน้ำผ่านไปไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงการ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่ง ใกล้ๆปิด การนำเสนอโครงการสำหรับปีงบประมาณ หกห้า แล้ว เราอาจจะพอเห็นแนวโน้มหรือเห็นเทรนด์บางอย่างได้ในช่วงต้นปีหน้าครับว่ากองทัพเรือวางแผนงบประมาณอย่างไร ถ้ามีข่าวหลุดออกมาครับผม